ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ตอนนี้ เราอยู่กันในเกม Horrorfield นะครับผม ครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับชมความสนุกจากทางช่องเรานะครับ คนที่มือว่างอยู่นะก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเราด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปลุยกันเลย คลิปนี้เราจะไม่เล่นเป็น ผู้ล่าครับ เราจะมาเล่นเป็น ฝั่ง ผู้เอาชีวิตรอดนะฮะ โอเค เราต้องปั่นไฟ เราต้องปั่นไฟ ปั่นไฟ โอเค ปั่นไฟ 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 เฮ้ย มีคนมา แถวนี้ โอ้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 มันแถวนี้ เดี๋ยวปั่นไฟก่อน หน้าด้าน หน้าด้าน มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันอยู่แถวนี้ว่ะ มันไปแล้ว มันไปแล้ว โอเค เสร็จไปหนึ่ง หน้าด้านซ่อมต่อเอาดิ โอ้ยเพื่อนโดนแล้ว ผมจะซ่อมต่อ เสร็จ เสร็จ เสร็จสักทีสิวะ โอ้เพื่อนโดนไปแล้ววะ เอ้ย เอ้ย อ้าวเพื่อน ตอนนี้มีเปล่าวะ เฮ้ย ประตู เฮ้ย แถวนี้เหรอ เหมือนมันเจอผมว่ะ เอ้ย ไอ้เชี่ย เอ้า เหี้ยทีเดียวขังเลยเหรอ โอ้ไอ้แก่ซ่อมอยู่ วิศวกรเหรอ โอเคเพื่อนมาช่วยผม อยู่ไหมเพื่อน ขาเป๋เลยขาเป๋เลย มึงอย่าวิ่งมานะ โอ้โหเชี่ย ลุกได้ไหม ทันไหม กูไปละ <laughs> กูรอดโอ้เกือบไม่รอดแม่งเอ้ย มาอีกหนึ่งตา เมื่อกี้เกือบไม่รอดอ่ะ เปิดมาเจอใครเอ่ย ไม่เจอใคร อ่ะซ่อม เชียนี่ ซ่อนตัว ไม่ไหวยังไงก็โดน นี่โดนขังเลยเปิดมากูโดนคนแรกเลย มีคนมาช่วยเปล่าวะ โอ้เพื่อน มีคนมาช่วยคนมาช่วย ซ่อมไหมเพื่อนซ่อมไหม ไอ้เชี่ยมึงลากมาทำไมเนี่ย ไม่รอดหรอก <laughs> เพื่อนมันลากมาใส่ผมอ่ะตอนเพื่อน คนผู้หญิงช่วยอ่ะ มีคนมาช่วยผมไหม ขอบคุณเพื่อนหน่อย กูไม่รอดหรอกกูดูท่าทางแล้ว จบแล้วชีวิตกู เดี๋ยวนะเปิดมากูเจออีกนะเจอคนแรกอีกนะ นั่นไง ผม มันมีเทคนิคหนึ่งนะครับคือเราซุ่มอยู่แถวๆเนี้ยอยู่ที่เครื่องสุดท้ายเลยครับ แล้วรอให้เพื่อนแบบ แก้จนเสร็จหมดแล้วอ่ะแล้วเราค่อยแก้ให้เสร็จแล้วก็วิ่งไปเปิดประตูอ่ะ เนี่ยปึ๊บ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 อยู่เฉย เชี่ยรู้ได้ไงวะ โอ้ <laughs> ดูท่าวิ่งมันดิเชี่ยดูท่าวิ่งมันดิ เพื่อน <laughs> ไม่มีใครมาช่วยเลยวะ ไม่อยู่แล้วไปแล้วเว้ย นี่หน้าด้านซ่อมแม่งตรงนี้เลย เพื่อนโดน โดนอีกแล้วหนึ่งครับ ขอเสร็จเครื่องนี้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย กูไปละ ผมต้องกลับไปซ่อมบ้านตอน เพื่อนโดนอีกแล้ว ติดผมต้องกลับไปซ่อมบ้านนี้เว้ย ไม่ใช่ผมต้องซ่อมตรงนี้เสร็จ โอ้โหเหลือกูคนเดียวหรือนี่ โอ้ยเหลือสองคนแล้ว หน้ามึนกลับไปซ่อมที่เดิมก่อน โอ้ยซ่อมตรงนี้แล้วเหรอ อีกเครื่องอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยซ่อมเถอะเพื่อนเราเปิดประตูให้ <laughs> รอเปิดประตู เฮ้ยเชี่ย โอเค กูจบแล้วชีวิต จบแน่ชีวิตกู จบแล้วชีวิต มึงจะลากมาหาพ่อมึงเหรอ อ้ายจะจบง่ายไหมชีวิตกูเนี่ย วิ่ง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  อ้ายจบชนะเฉยเฮ้ยเกือบตาย โอ้โห โอเคครับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ